ช่องอลันนิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับ พบกับผมรันจาวสกี้ และวันนี้จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม <laughs> แม่ ห่างหายไปนานเลยนะครับผมนะ ก็ไม่ได้เจอกันก็ประมาณเดือนกว่านะครับผม เกือบจะ หนึ่งเดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ซึ่ง ผมไปไหนก็ มี ปัญหาเรื่องเสียงแล้วก็ มีป่วยนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เลย ไม่ได้มาทำคลิปนะครับผม แล้วก็การที่ผมทำคลิปภาคบรรยายก็พับไปก็มีปัญหาเรื่องเสียง แต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ อ่า ไม่ได้เป็นโควิด แล้วก็ ไม่ได้เป็น โรคที่แบบป่วยแบบหนักๆ ก็ไม่ได้เป็นนะครับผม ก็ ก็โอเค ก็รู้สึกสบายใจอยู่ที่ตัวเองไม่ได้เป็นโควิด แล้วก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงอะนะ อีกอย่างก็คือ บวกกับความ ความเครียดในเรื่องส่วนตัวด้วยแหละ ก็เลย ทำให้ พับเรื่อง เอ่อ การทำคลิปลง YouTube นะ ซึ่ง ทำไมผม ถึงแบบว่าต้องพับ เพราะว่า สมาธิไม่พอไง ผมก็เลย ทำคลิปไม่ได้นะครับผม แต่ก็คงจะมีคนคิดเนาะบอกว่าแล้วทำไมไม่ฝืนตัวเองสักนิดนึง ก็ ก็พยายามแล้ว แต่ก็ <laughs> ฝืนไม่ไหว ก็เลย ไม่อยากจะทำนะ เพราะว่าพอทำไปสีหน้าก็จะดูบูดบึ้งดู <laughs> ก็เลยไม่โอเคครับผม แล้วอีกอย่างก็คือ ฝนมันตกแล้วก็ฟ้าร้องด้วย คือ คือ คือแบบอากาศมัน มันแบบช่วงนี้นะ ฝนมันตกบ่อย แล้วพอหลังจากที่ฝนมันหยุดตกนะ อากาศมันก็ร้อนด้วยไง คือร่างกายผมมันปรับตัวไม่ทันนะ พอ กว่าจะได้เวลา ที่ผมจะมีโอกาสได้ทำคลิปรีวิว แล้วก็ทำคลิปภาคบรรยายก็น้อยนะ เพราะว่า มัน ฝนตกนะ ฝนตกแล้วก็มีฟ้าร้อง อย่างตอนนี้นะ ฝนก็ยังตกอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงฝนกันหรือเปล่านะ อืม <laughs> คือ ฝนมันตกบ่อยนะ พายุเข้า แต่ก็ ยังร้อนอบอ้าวอยู่ดี ที่จริงถามว่า ผมที่ที่แบบ แบบสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยอะไรที่ผมทำได้ก็ก็ยังมีนะก็แบบว่า เขียน พวกบทความหรือว่า เขียน บทพากย์ที่เอาไว้ เอาไว้สำหรับช่วงเวลาที่ฝนมัน มันไม่ตกแล้วก็ แล้วก็สภาพอากาศมันก็เป็นใจนะ ก็ค่อยทำคลิปพากย์บรรยายแล้วก็อีกแบบนี้ก็คือทำคลิปรีวิวของเล่นไปอะนะ ซึ่งแน่นอนว่าการพูดนะมันก็ ก็ง่ายนะแต่ว่าการที่เราได้ทำจริงๆนะบางทีมันก็ <laughs> มีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆเนาะก็ทั้ง อากาศมัน มันไม่ถ่ายเทนะซึ่งถามว่าทุกวันที่ผมทำคลิป แนวรีวิวแล้วก็ทำคลิปแนวพวกภาคบรรยายผม ผมต้องปิดนี่นะต้องปิดหน้าต่างนะต้องปิดหน้าต่างปิดพัดลม คือปิดหมดเลยนะแล้วก็ต้อง ทำเวลากับการทำคลิปอะนะซึ่ง ช่วงไหนที่แบบไม่ไหวไหมก็บางทีก็มีแบบ แบบ พักไว้ก่อนคือหยุดไว้ก่อนแล้วก็เปิดพัดลม ไปกินน้ำกินท่าแบบ ใส่น้ำแข็งเย็นๆอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีไหมก็รู้สึกดีนะที่แบบ แบบคือมันก็ต้องทนนะนะที่แบบว่าเราจะต้อง เราจะต้องแบบว่าทำยังไงก็ได้ที่แบบว่าให้มันได้ ผลงานสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเพื่อที่จะเอาไป ลงคลิปอะนะ อืม อย่างที่เป็นอยู่นะ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะก็พยายามพักฟื้นตัวเอง พักฟื้นตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็มา ทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวการ unboxing ทำคลิปภาคบรรยายอย่างเงี้ยนะ อย่างที่ทราบกันดีนะว่าการที่ผมทำคลิปอะไรพวกแบบนี้นะถามว่ามันก็ ใช้พลังงานเยอะไหมก็ใช้พลังงานเยอะนะ ถ้าหากใครที่ แบบทำคลิปจริงๆอะนะคือ มัน มันไม่ไม่ง่ายนะการที่เราทำทำคลิป ลง YouTube นั้นมันไม่ง่ายและมันก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าหากเราศึกษามันเนาะ ศึกษามันแล้วก็ตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ ถึงแม้คนดูอาจจะ อาจจะน้อย ก็ไม่เห็นจะเป็นไรก็อย่างน้อยเราก็ มีคอนเทนต์ลงสักคอนเทนต์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะ คือถามว่าผมน่ะ สนับสนุนนะพวกคนที่แบบแบบว่า ทำคลิปเองอะโดยที่แบบว่าไม่ได้ไป ดูดคลิปของชาวบ้านแล้วก็ แบบเอามาแปะลงแบบดื้อๆอะไรเงี้ยซึ่ง คนประเภทนี้ผม ผมไม่ชอบนะเออผมไม่ชอบเลยนะพวกคนแบบนี้ มัน มันหากินง่ายเกินไปไงแต่ว่าถ้าแบบ ถ้าแบบเอา เอาคลิปนู้นคลิปนี้เอามาแบบว่าเอามาบรรยายแล้วก็ ตัดแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะเออมันก็ มันก็โอเคอ่า หรือทางที่ดีคือทำคลิปเองดีกว่านะอ่าทำเองอย่างแคสเกมก็เล่นเองภาคบรรยายเองนี้นะ อย่างที่ผมทำอยู่ไงผมก็ทำแบบนั้นแหละ อย่าง อย่างที่แบบอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าผมน่ะ ก็จะมี การติดภารกิจเกี่ยวกับพวกการทำงานประจำด้วยนะ ซึ่ง ถามว่าการทำงานประจำ นี้ก็โอเคไหมก็ก็โอเคนะฮะเพราะว่าการที่เรามีงานประจำอยู่นะ อย่างน้อยมันก็เป็นรากฐาน สำหรับ การที่เราจะไป แบบว่ากล้าเผชิญกับความเสี่ยงเกี่ยวกับการ ที่เราจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการที่เราจะลงทุนสักอย่างซึ่งการลงทุน ทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่จะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยมันก็แล้วแต่ แล้วแต่เอ่อที่เราเลือกที่จะลงทุนนะเนาะอย่างผม ก็ลงทุนในการที่ แบบขายของเล่นนะเนาะเอ่อถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีนะความเสี่ยงที่แบบว่า ของจะมาในสภาพที่แบบ สภาพมันมาดีไหมหรือ บุบบี้ หรือมีอะไรแตกหักไหมอย่างเงี้ย หรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ลูกค้าสั่ง คือมัดจำแล้วแต่พอของมาปรากฏว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ คนที่เขาต้องการอยากได้ของชิ้นนี้อ่ะที่แบบว่าคนที่สั่งมัดจำไปแล้วเขาไม่เอานะ คนใหม่จะโคจรมาเจอผมเมื่อไหร่แล้วก็จะซื้อมันก็ไม่รู้จะ มาเมื่อไหร่ แต่แต่ส่วนใหญ่นะคนที่ คนที่แบบ แบบแบบว่ามัดจำผมแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เขา เขาอยากจะได้มันอยู่แล้วแต่ เขาไม่มีเงินส่งแต่ผมก็ ก็รอได้คือแบบว่าทุกเดือนอาจจะส่งน้อยส่งมากก็ตามกำลังคือผมก็ไม่ได้แบบว่าจะใจร้ายอะไรขนาดนั้นเนาะก็คือช่วงนี้นะคือเงินมันก็หายากด้วยเนาะ ก็ ก็แบบ ก็ก็เห็นใจนะอ่าอย่างผมผมก็ หาเงินได้แบบ แบบดีเหมือนเมื่อก่อนไหมก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ถูไถได้ ก็คือยังดีที่ผมยังมีงานประจำไง แต่ถ้าหากผมไม่มีงานประจำแบบ เอ่อขายของเล่น กับทำ YouTube อย่างอย่างเงี้ย ผมก็คงจะลำบากในการหาเงินหน่อยนะ ก็ถือว่าดีแหละที่แบบว่ามีงานประจำซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำไปทั้งหมดเนาะก็คือ คือผมมักจะแนะนำ ทุกคนนะที่แบบว่าพยายามหางานประจำ ของตัวเองให้ได้ก่อน ส่วน งานอดิเรกหรืองานที่ชอบที่แบบว่ามันสามารถหาเงินได้ อ่าแล้วเราแล้วเรากล้าที่จะเสี่ยงกับมันอ่ะเอาไว้เป็นอาชีพที่สอง แบบนี้มันจะโอเคไง ยิ่งสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ด้วยนะสถานการณ์ ทาง เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ด้วยแหละ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ ก็ โอเคแหละผมก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาทำคลิปลงช่อง เหมือนเคยนะครับผม โอเคครับผมก็รู้สึกจะไม่ไหวแล้วฝนมัน ตกแล้วก็ฟ้าร้องนะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วมันตกหนักแล้วตอนนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าโอเคครับผมผมก็ขอตัด part ให้เป็นเท่านี้แล้วกันนะครับและถ้าหากทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนฝูง